ปลากัดไม่กินหนอนมันก็ตายเลยครับปลากัดไม่กินหนอนมันตายมันกินเกียดนะนี่ เราไปถามงูกินเกียดปลากดแดงกำลังกินเกียดเลย ถ้าเกียดไม่ใช่ตายที่นี้แต่ถ้าเราตีงูให้มันปล่อยเกียดเกียดกระโดดงูมันกระโดด แต่ถ้าว่าเราปล่อยงูกินเกียดจนหมด เกียดก็ตายแต่งูกระโดด มันติดแต่ดีเดียวกัน ซึ่งเรื่องบางเรื่องนั้นปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติ ก็บอกเนี่ยนะเอาไปปล่อย เอาไปปล่อยมันก็เข้าใจแต่บนนี้ตัวเล็กๆซ่อนง่าย ซ่อนง่ายคือตีก็ไปลักโดกปี้ไปจากไหนเปลว พี่ดำมาถึงหน้ากุดเลย พี่ดำมาถึงหน้าเล็กใหญ่เล็กเราก็เล็กยี่ ดำมาถึงหน้ากุดเลยเลยที่มาถึงกัน บอก ตามเล่นไปลักโดกมา เหลวกันพวกเราไม่ใจรู้เรื่องเลยนะ จนกระทั่งว่า เออได้ตราร่างเรื่องจะดีไปลักโดกปี้ก็ยังมาทำตะกรุดกัน ความที่เว้น เออก็เป็นเรื่องเป็นเล่าขึ้นมา เออหลานนุ่มๆก็มีปัญหาอีกแบบนึง ไม่กล้าเตือน ไม่กล้าเตือนแต่พอท้ายทำงานทำ ทำเก่งแต่วัดนี่ดูแลเรื่องยาเสพติดตรวจกันหมายความว่าไม่ต้องกลัวใจ แต่ว่า ต้องเรียนหลานนุ่มๆก็ต้องเรียนเรียนไปเรียนมัธยมเรียนเนี่ยต้มพอหลานนุ่มๆต้องเรียนไปเนี่ยตีทั้งหมด ไม่เรียนไม่เอา ทำงานต้องทำปลอมไหม ทำต่างวัดทั้งหมดทำงานต้องทำปลอมมีอะไรต้องรับผิดชอบเหมือนกัน ปลาแก่ๆแต่ล่วงอายุหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ จะมีอยู่สามรูปร้อยยกฐานขึ้นเป็นกิติมารักในด้านอาธิฐานแก่เป็นเผือนกับเจ้าเปลี้ยวแล้ว ยกขึ้นไหว นั่นก็จะมีปัญหาอีกแบบ หน่อยใจไม่ได้ไปตรวจได้แบบนี้คือคือหน่อยใจนี่ไม่ได้ไปตรวจถ้าว่าไปตรวจต้องทำเตียงไม่ติดเขาถ้าเตียงละตายก็ได้ ต้องต้องดูแลต้องเต้นเจ้าเต๋ถึงเป็นก้นบ่เราแบ่งเอาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมันนะนะ
เอออย่างช่วยกัน
เป็นกลุ่มมันนะนะ เราเราบริหารไงเลย คนนี้ต้องแก้ไกนี่ คนนี้ต้องแก้กันไปนี่คนนี้ต้องแก้ไกนี่มันอยู่ที่มันอยู่ที่การบริหารงานของหัวหน้า มันอยู่ที่การบริหารงานของของพวกเราทุกคนที่ที่ช่วยกัน ที่ช่วยกันเล่เออคนไหนเต้นกับเราก้าวได้ก็เต้นกับเราก้าวเตี้ย คนไหนเดินมากินเราก้าวเออเต้นกับไปอื่น
เป็นเราเด้ง
ช่วยกัน ช่วยกันแต่กับป้า
น่าเยอะเลย
ทั้งหมดทั้งปีนี้หัวหน้าไม่ได้บอกอะไรเลยมีแต่ยิดเดียวนะนี่เลขดุ้มหมดทั้งปี แต่ว่าไปเห็นมาจากที่อื่น
เลยเรา เออ
ว่านายเป็นแบบนั้นพอไปวัดหลวงพ่อนายหน่วยงานของป่าไม้อุทยานนี่มามากแล้ว
คือมันหมายกว้าง
มากแล้ว อยู่ด้วยกันมามากแล้ว ไล่ไล่หน่วยงานที่เคยไป คือว่าพวกเราได้ทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์แล้ว วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากต่อเดียวก็ น่าจะเดินขึ้นไปเที่ยวแหล่ตรงนู้นสักนิดนึง อยากอยากรู้สิ่งเดียวนี่ไอ้ไอ้ตัวที่อยู่ประตูต่างก้าวถึงอย่างเขาตรงโก้มันตัวได้ ไอ้รู้แต่ว่าแหละแต่เดี๋ยวก็ไอ้วันหน้าเดินไปเพราะฉะนั้นวันนี้ดีใจที่ได้มาเล่นกับพวกเราต้องสามคำ ใช้เวลาไม่มาก เพราะว่าวันนี้ตอนตอนภาคเช้านี่ยังว่างอยู่ ตอน บ่ายโมงก็จะมีงานที่โรงเรียนอ่าวลึกประชาสรรค์ เสร็จแล้วก็เสร็จบ่ายสามครึ่ง ก็จะออกจากอ่าวลึกแล้วก็ไปเทศที่ลำทับ จะถือว่า ได้มาเล่นกับ สารต่างไล่วันนี้เป็นโอกาสที่ ที่ ที่ฟลุก ที่ได้มีโอกาสมาหนังเล่ง จะ มาให้รู้จักคุณหน้ากากตากันไว้ว่าเพื่อ มีงานมีการไร จะได้ช่วยเหลือกัน นะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้พวกเราไปตั้งใจทำงานตามปกติไอ้ไรก็แล้วแต่ที่เป็นบุญที่พวกเราทำมาตลอดชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีงามทุกคนมีบุญบารมีสะสมอยู่ในตัวเองทั้งปี ไม่ใช่ว่ามาไม่ไรไม่ใช่ว่าเรา เป็นคนปันโนปันนีซึ่งเราอีมาไม้บุญไม่ใช่เรามีบุญของเราที่สะสมอยู่ในตัวเราทุกคน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครมีอาชีพอะไรทำอะไรมามั่งเรามีบุญของเราทุกคนซึ่งก็บุญเหล่านั้นที่พวกเราได้ทำมา กับกำลังบุญบารมี ของ พระ บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์พระเจ้าเมืองพระทรงเมืองพระยามเทวาธิราชลักเมือง แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือจงอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยอายุวันนาสุขาภลา ปฏิภาณธนาจารย์สมบัติโดยตัวหน้ากันทุกท่านทุกคนเตอ
สา ธุ